ทายซิเพลงนี้มีคำว่าอะไรนะครับ จะให้แขกรับเชิญของเราเนี่ยสุ่มเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลง
แขกรับเชิญคือใครอ่ะไม่ยากกูบอกเลยไม่ยากเฮ้ยมันมีคำว่ารักไงไอ้เหี้ยแต่คิด
ขอโทษนี่มาเยอะเหมือนกันนะ
เออ
ก็ถ้าไม่ใช่เพลงเศร้าอ่ะก็ที่ผายอ่ะ
ไอจอนเอาอีกแล้ว เธอเธออีกแล้ว
เขียนว่าอะไรนะ
เธอ
เริ่มใหม่ไหม
สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ
เอ๊
สวัสดีถึงข้างห้องด้วยนะครับ คลิปในวันนี้นะครับเป็นคลิปง่ายๆที่เราเอาเกมเกมหนึ่งมาเล่นกันนำเสนอโดยนายหัวแดงนะครับ
ใช่ครับอ่ะจอน
วันนี้นะฮะเกม
วันนี้นะครับเราจะเล่นเกมที่ชื่อว่าทายซิเพลงนี้มีคำว่าอะไรนะครับโดยเราเนี่ยสามคนเนี่ยเราจะเลือกคำมาหนึ่งคำนะครับผมโดยห้ามซ้ำกันนะห้ามซ้ำไปเรื่อยๆแล้วเราจะให้แขกรับเชิญของเราเนี่ยสุ่มเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงและคำไหนที่ขึ้นในเพลงนั้นก่อนคนนั้นได้แต้มไปนะครับคนละหนึ่งแต้ม
แขกรับเชิญคือใครอ่ะ
แขกรับเชิญคือ โอเค Google ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะคุณคิงคิลเลอร์
เอ๊
ทุกคนได้ยินชัดเจนนะฮะไม่ได้ยินก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
เออดังลั่นเลย
เราจะสุ่มเพลงด้วย Google แล้วเราก็แค่แบบว่าเดาไปเรื่อยว่าเราเดาเดาไปก่อนว่ามันจะมีคำอะไรในเพลงต่อๆไปใช่ไหม
อ่าเฉพาะเพลงที่กำลังจะมาเนี่ย
อ่าก็คือเราเล่นจะเล่นเป็นรอบๆรอบๆก็คือ
อ่าคนละหนึ่งคำ ใช่เราจะเล่นเป็นรอบทั้งหมดสิบห้ารอบ
สิบห้าเพลง
สิบห้าเพลงถูกต้อง
อ่าแพ้โดนอะไร
มันต้องมีบททำโทษใช่ไหมล่ะ
กดน้ำ
เฮ้ย
ตอกเล็บถอดเล็บทีละนิ้ว
เฮ้ย จอนจอนมีขนหน้าแข้งใช่ไหม
โอ้
เฮ้ยเรามาเล่นเกี่ยวกับขนหน้าแข้งกันเหรอ
แล้วคนอื่นนะ
มี
มี
เออมันไม่เท่ากันนะ
มี
ไอ้เคียมึงเห็นหรือยังเพื่อนมึงเห็นหรือยังเพื่อน
แล้วมันไม่เท่ากัน
เพื่อนมันเยอะนะไอ้สัส
เดี๋ยวเราเอาเอาเทปมาแปะปุ๊บแล้วดึงวึบ
โอ้
ทีเดียว
แค่ยุงก็พอมั้งยุง
ยุงเจ็บกว่า
ยุงเจ็บกว่ายุงเจ็บกว่าเยอะโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเอาโพสต์อิทให้ทีละคนและให้ทั้งสามคนเขียนคำนั้นเข้าไปนะฮะโดยครั้งต่อต่อไปห้ามซ้ำคำเดิมห้ามซ้ำคำเพื่อนด้วย
ไม่ยาก โอเค
โอเคไปเอาอุปกรณ์ให้
ไม่ยากกูบอกเลยไม่ยาก
ชิวๆบอกเลยว่าเพลงที่เรามีให้นี้ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงไทย
ให้เห็นได้ไหมให้เห็นก็ได้ใช่ไหม
เห็นได้ไม่เป็นไรอย่าอย่าก๊อปอย่าก๊อปอย่าลอกเพลงเขา
ถ้าเหมือนกันโดยบังเอิญก็ถือว่าผ่านๆไปเนาะ
เออแปะหน้าผากไว้ได้ไหมรอแปะหน้าผาก
โอ้เป็นผีจีนเลยโอ้
<laughs> คิดถึง
คิดถึงครับ
รักครับ
รัก
ทีแรกอะกูจะเขียนว่ารักนะ กูจะเขียนว่ารักแหละแต่ไม่เอาดีกว่า
โอเค
ไม่คือคือเพลงไทยส่วนใหญ่มันเป็นเพลงรักไงเออ
ใช่ นี่คิดถึงเพราะว่าเผลอๆไอ้ช่วงเนี้ยทีมันดาวมันดัง
อ๋ออาจจะมีแบบคิดแต่ไม่ถึง
เพื่อ ใช่
เออ
นั่นไม่ใช่นั่นอีกวงนึง
ทิลลี่เบิร์ด
<laughs> ทีเบิร์ด
อ่ะมาไหนเพลงแรกเลย
โอเคโอเค Google สุ่มเพลงถัดไป
เฮ้ยยังส่งเฮีย ให้ความปวดรัก
ใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยมันมีคำว่ารักไงเฮียแต่คิดถึงมีปะวะไอ้สัตว์เราฟังเลยเฮีย โอ้โหคอกูโยก
เธอไปไม่ลาสัก มันกินมันนอนไม่ได น้ำตาลยังคมปากทำคนรัก กัน
จบแล้ว รัก
หนึ่งคะแน
เย
น
ทำไมไม่เขียนรักเหมือนคนอื่นเขา
้
เย้
คนละหนึ่งเอ้ยกูกับจอนละหนึ่งคะแนน
ง่ายๆครับน้องนอน
มาแล้ว
อันนี้ห้ามซ้ำห้ามมีคำว่ารักและคิดถึง
กูเอา basic เลย กูเอา basic เลยกูบอกเลยเพลงไหนๆมันก็ต้องมีถ้าเป็นเพลง
ไอ้จอนเอาอีกแล้ว เธอเธออีกแล้ว
มันเขียนว่าอะไรนะ
เธอ อย่างนี้มันก็ได้ดีเฮ้ยเพลงอาจจะไม่มีคำว่าเธอก็ได้นะ
ไม่ได้ครับครับ
ถ้าไม่มีคำเธอก็ศูนย์หมดเลยไง
เออ
ไม่แล้วจะได้หนึ่งหมดเลยเราจะได้ทำไม
อ้าวก็ไม่รู้ไงก็เราบังเอิญเขียนตรงกันมึงพูดพร้อมกันไหมก็ไม่
เออ โอเค Google สุ่มเพลงถัดไป เพลงอะไรวะ
คือเหมือนกูเหมือนกูจะดีใจอ่ะแต่แบบว่า
มันก็เท่ากันหมดอะ
เอ๊ะดีใจทำไมนะเฮีย
คำที่สองก็มาละ
คือมัน
รักเธอ
ลากเธอหมดละตอนนี้คือหมดละที่มึงคิดหมดแล้วนะดีแล้วกูเล่น basic ก่อนเพราะกูเล่นยากๆก่อนแต่กูแย่เลย ไม่เหลืออะไรเล่นเลยเนี่ย
เฮ้ยแรกๆมันก็ง่ายอย่างเงี้ย
เอา basic ก่อนนะ basic
คำที่สองเออ
อ่ะกูได้แล้ว
อ้าวหนึ่งสองสามจากฉัน
ฉัน
ใจไอ้เหี้ยคนละคำเลย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจาก
ไอ้สัส
คนละคำ
ใจฉันปะเนี่ย
เออจากใจฉันเนี่ยโอเค Google
เหี้ยกูว่าฉันน่าจะมาก่อน
สุ่มเพลงถัดไป เพลงอะไรวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวขึ้นมาคำแรกก็ฉันเลย
ขอโทษที่ฉัน
กูว่าฉันน่าจะมาก่อน
ขึ้นมาคำแรกก็ฉันเลย
ขอโทษที่ฉัน ก็เรียเลย
คือเรื่องเนี้ยหมดละหมดละฉันหมดละฉันหมดละฉันเธอใจหมดละ
เออจากก็ไปแล้ว
สามคะแนนละ
เหี้ยยากมั้ยเวลาต้องมานั่งเดาเพลงนี่รอบอันนี้เดาถูกทุกรอบใช่ไหม
อืม
มันจะไม่ถูกได้ไง
แต่ละคำแหม
กูว่าคำนี้น่าจะมีตรงกัน
นะหนึ่งสองสาม ไปหาย
ขอโทษ
ขอโทษนี่มาเยอะเหมือนกันนะ
เออ
ก็ถ้าไม่ใช่เพลงเศร้าอ่ะก็ชิบหายอ่ะ
โอเค Google สุ่มเพลงต่อไป
โอ้โหมันไม่มีหรอกขอโทษไอ้ บ่อยครั้งที่ใจจัด
เดินออกไป
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไป
เอ้ย
ไม่เอ้ยไม่มีมาเปิดมาขอโทษหัวใจอะไรเงี้ยไม่มีเหรอ
คำต่อไปแล้วป่ะ
เฮ้ยกูว่า Google เนี่ยมันกำลังสุ่มเพลงไทยที่แบบเป็นสมัยในที่เราเรากำลังเติบโตอยู่ในมอต้นฉะนั้นเพลงอะไรที่ดังในมอต้นเนี่ยเอามาได้เลย
อ่า อ่าเพลงอะไรวะ หนึ่งสองสามที่บอก
เสียใจ
เย้เสียใจว่ะโอเค Google เพลงถัดไป
เก็บเอาเรื่องราว เร่งเร่งเสียงได้ไหมเข้าไป
แรงที่จะใช้รักใครไว้
ที่
ตัวเอง
ที่มาแล้วเอ้ยได้อีกแต้มหนึ่งว่ะจอน
สรุปสรุปว่าได้แล้วเหรอนี่คือจบแล้วเหรอนี่ของมึงแล้วใช่ไหม
ใช่คำว่าที่
โอเค <laughs> ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
นะหนึ่งสองสามดีตา
ตา
ใกล้
เย้
อีกไกลแค่
อีไกลแค่ไหน
เฮ้ยมันมีหลายเพลง
โอเค
ที่เธอเห็นเพียงฝุ่นมันเข้าตา
อ๋อดี
เอ้ยแต่ตานี่เป็นไม่ได้น้ำตาก็ได้
ใช่
นะเรามา
นี่คือคำว่าดี
ดีดี
ไม่ดีหรอกไม่ดีหรอกถ้าออกดีกูไม่ดีหรอก
<laughs> โอเค Google เพลงต่อไป
ไม่น่ามีนะคำเนี้ย
เฮ้ย ใช่คุณยัง
ฉันรู้เธอรอฉัน รอฟังคำนั้นสักวัน ฉันรู้ฉันมันรั้ง ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
เฮ้ยมันจะไม่มีเลยเหรอวะ
เดี๋ยวนึง
คู่ฟัง
ท่อนเมื่อกี้มันใกล้จะสายเกินไปปะ
เมื่อกี้ชื่อเพลงว่า
ไม่รู้
มันใกล้จะสายเกินไป
เมื่อกี้มันใกล้จะสายเกินไปปะ
มันใกล้จะสาย
ใช่มันใกล้จะสายเกินไป
อ้าวกูได้แต้มวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูได้แต้มเลยนะว้ายกูกระจอกไอ้เหี้ยได้แต้มทุกคน
ใกล้
เมื่อกี้ยังงงใกล้เมื่อไหร่วะ
เนี่ยฉันรู้ว่าวันนี้มันใกล้จะสายเกินไป
อ่ะกูได้
โอ้โห
วู้ฮู้
สองสาม
สี่
สี่
ตามใครก็ไม่ทันเลยสัตว์
หนึ่งสองสามไหนเวลาเพราะ
เพราะ
เพราะอะไรเยอะเพราะอะไรเยอะโอเค Google เพลงถัดไป
โห
โอ้ย
เพลงอะไรเนี่ย
เออปามี่ปามี่เฮียกลิ่นเฮียอะไรลมโชยแล้วโชยมาซ่อนกลิ่นซ่อนกลิ่น
อ๋อ อ๋อ ซอน ซอนกิน หมดแล้ว
หมดแล้ว
ก็ครึ่งเพลงไม่มีงั้นเราเปลี่ยนเพลงต่อไปเลย
เป็นเพลงใช้คำเดิม
คำเดิม
โอเค Google เพลงต่อไป
ยืมเขาได้หรือเปล่า
ยืมเขาได้หรือ
ผู้ชายหนึ่งคนนั้น ที่เขาเคยเป็นของฉันมาก่อน
มาก่อนมามาก่อน
เวลาแค่ไม่
เวลา
สี่
สี่สอง
สี่สี่สอง
นี่มากี่คำมันหกเหรอไม่อยากโชว์แต้มเท่าไหร่ ไปต่อครับกูเขียนแล้ว
กูเขียนละ
มีอย่างแล้วคำนี้อ่ะหนึ่งสองสามไม่
เขา
ในใน
เขามีทุกเพลงแล้วไม่กิ้วเห็น
โอเค Google เพลงต่อไป
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ทุกทีที่จับมือฉัน
จับมือฉัน
นานแค่อยากจะหาย โรคคนว้าเหวในใจ
อ้าวว้าว
ได้เฉยได้
ในใจ
ได้ใจโอ้ โอ้ย
สามสี่สี่
นี่
เรามีเราที่เจ็ดใช่ไหม
ไล่ละไล่
โอ้ยเยี่ยนานกันนะ มา
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
นะ
แต่ เฮ้ยหนึ่งเลยเหรอเฮ้ยหนึ่งเป็นไปได้ยากมากเลยนะ
หนึ่ง เฮ้ยหนึ่งวันอะไรก็เยอะแยะ
วันจันทร์มันมีหนึ่งนะ เข้าไปเลยเยอะ
หมี
อ่านไหนลอง
โอเค Google เพลงต่อไป
ใจหนึ่งใจ
เธอรักฉันประชดใคร ไม่ดีเลยนะเธอ
นะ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 
ไม่ดีเลยนะมึง
ห้าสี่สาม
First blood.
อ่ะหนึ่งสองสามเรา
ชีวิต
ขอบคุณ
รู้ที่ฉันขอร้องยังไง
นี่ไงมาละ
เธอคงต้องลืมเรื่องของเรา
มาแล้ว
เย้ หกว่ะ
Double kill.
รู้มาตอน
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
อยากมาใกล้ๆป่ะ
อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ
มันออกไปแล้ว
อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจเจ็ดสี่สามป่ะ
Triple kill.
นี้
ได้ได้อะไรวะ
ไกล
เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ
ของเธอ
ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไป
ดีดีดีรักแท้ดีเท่าไหร่แล้ววะขี้เกียจนับวันน่าจะชนะไปแล้วแหละ
Holy shit.
ฟึบมาก
จริง
จริงเอ้าอีบ้า
จริงกลัวคำถัดไปไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยคิดในแง่ดีคือกูไม่หลุดจากไอ้จอนแล้ว
รักใคร รักกันมากมาย
มากมายรักเธอมากมาย
Unstoppable.
ไอ้คิงอะรอดแล้วเหลือมึงกับกูนี่แหละ
มาหนึ่งสองสามฟึบพูดไม่ค่อยเก่ง
ทิ้ง
ทั้ง
ทั้ง
ทั้งทั้งที่เรา
เออนั่นแหละเพลงนะ
อ่อนแอเสียจนกูรอลุ้นอยู่นะเอา
โอเค Google เพลงต่อไป
ไม่ใช่ เฮียโคตรคาราบาวไอ้สัตว์แต่ไม่ใช่นะ
เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเหมือนเก่า จะยอมทำตามตัวเธอทั้งทั้งที่
ครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าอัดทันไหมแต่ว่าผมได้ครับ
เย้
สี่สี่เท่าจอแล้ว
โอเคครับ
ไอ้สัตว์อันนี้คืออันที่สิบสี่ใช่ไหม
ครับผม
ใช่
ลองจากสุดท้ายนี่กูเอาคำยากๆเลยกูลอยลมละนี่
เนี่ยรถดึงสุดท้าย
สิบสี่
ถูก
แค่
แค่
เฮ้ย
ก็แค่คุณคุยเท่านั้นต้น
ไม่มีใน Spotify ไอ้เหี้ย
<laughs> โอเค Google เพลงต่อไป
ฉันรู้ดี
ฉันนึกถึงแต่
ฉันรู้ดีทำไมท้องฟ้ายามเช้า
ทำไมท้องฟ้า เช้า
เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม กลับตอบคำถามที่มี
เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
คำว่าอะไร
เฮ้ยเหี้ยกลับมาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้
เนี่ยเพลงหยุดแล้วเพลงหยุดแล้วไม่มี
มีปะ
ไม่มีคำว่าแค่คือไป
เอาไม่มีเหรอไม่ใช่
ที่มีแต่เธอที่มีแต่เธอที่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเนี่ยให้
ไม่ใช่แค่ดิ
เอาเรากูนึกว่าคำมาแค่นี้
เหี้ยไอ้กู
ไม่มีไม่มี ยังเก็บไว้ความทรงจำ
อุ้ยอุ้ยรอดไปกูรอดไปรอดไป
เฮ้ย
เพลงต่อไปนะโอเค Google เพลงต่อไป
อู้
หืม
มีดิเพลงนี้ต้องมีดิ
ว่ามีของมึงแน่เลยไม่มีของกู
ไม่น่าจะแค่นะวัชรวลีใช้คำสวยมากนะ
สิบสี่มีแน่นอน
ไม่มี
ฉันไม่เคยดังและยังคงเดิมตอนนี้ รู้ว่าตอนไหน คงรู้ดี
และแต่มาละเหลือแค่
ยังคงมีแค่เธอ
เฮ้ย ยังคงมีแค่เธอบอกแล้วเพลงนี้มี
บอกแล้วมีเป็น
ยังคงมีแค่เธอ
เอ้าห้าแล้วด้วยหว่าไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ยกันท้ายแล้วก็ได้ด้วยหว่า เหี้ยแต่ห่างกันจอแต้มเดียวไอ้สัตว์ไม่ถ้ามันเท่ากูกูก็โดนกับมันไง
อ่ะมา
คืออันนี้สรุปบทลงโทษคืออะไรน้องโบจับกดน้ำเหรอ
ไม่ใช่
พี่จอนพี่จอน พี่เอามึงด้วยเหี้ย
ดึงดึงขนหน้าแข้งด้วยเทป
โอเคสุดท้าย
สุดท้าย
ต้องมีกูแล้วแหละ
นะเปิด
มึงเขียนว่าอะไรมึงเขียนว่าอะไร
รอ
ตาม
โอ้
มึงกะลง
โห
มึงกะลงโมโซนิกเลยใช่ไหม
เอาทำไมเหี้ย
โอเค Google เพลงต่อไป
อันนี้กูไม่ตามก็รอวะ
อยู่ตรงนี้เหี้ย
อยู่ตรงนี้
เพลงนี้กูเขียนไปก่อนหน้านี้
อยากเป็นคนที่เธอ ต้องเพียงใด
เฮ้ยของมึงมี แต่สุดท้าย
แต่สุดท้าย
ขอมีเถอะ
ผ่านมามี
มานานแสนนานเท่าไร
ยังคงรอ
ยังคง
เฮ้ย
กูไม่โดนคนเดียวนะ โอ้โหแต่แล้วเนี่ย
อืม เออ
เบาได้เบานะเบาได้เบาเดี๋ยวคลิปต่อไปมัน
ไม่ทราบว่าวันนี้มีคอร์สอะไรบ้างครับ
วันนี้จะเป็นคอร์สแว็กขนนะฮะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ดึงไม่ออก
เฮ้ย
ถ้าติดขนดึงไม่ออก
เฮ้ยอันนี้ออก
อ๋อกูเคย
ออก ออกง่ายด้วยออกไปแต่เทปไม่ออกขนเลย
มึงทดสอบขามึงอะ
กูชนะเห็นไหมสั้นนิดเดียวนี่บททำโทษ
มันออก
กูติดเพดานยังดึงไม่ออกเลยกูจำได้
เฮ้ยมันมีอันสั้นอันหนึ่งยาวอันหนึ่งไง
กูสั้นเองไหมกูสั้น
ไอจอนสั้นก็ได้ขนมันยาว
โอเคไปทุกคน
เฮ้ยโบโบถือกล้องดิเอาไปใกล้ดิ
ย้อนมาจากนี้เนี่ย
นี่นี่เออยกยกมานี่นี่นี่ถ่ายตรงนี้
เดี๋ยวเนี่ยไม่ยอมกูนะ
เย็นมาก
ถือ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 
มึงต้องเห็นกูกับไอ้จอเมื่อกี้จะหันไปกอดกันอยู่แล้ว
หนึ่งสองสาม
เอ้า
เฮ้ย
กูบอกมึงแล้ว
<laughs> เจ็บ
กูบอกมึงแล้วไม่หลุดมาหรอกขนไอ้เหี้ย
กูมันอยู่นาน เดี๋ยวมันไม่รู้ เดี๋ยวมัน
เอาเลยอ้ำเอาเลยอ้ำ
อ่ะมึงดึงเอง
เฮ้ยกูดึงให้ดึงก่อนเฮ้ย
ไม่หลุดนะ
ไม่รอดโอ้โห
ไม่รู้โอ้ยรอดไปรอดไป
รอดไป
มาไปคลิปดีกว่า
อยากให้ดูขนน่ะดูดิ
ก็ไม่ได้เยอะ
เฮ้ยมีนิดนึงนิดเดียว
โหมันไม่เยอะปกติภาพที่กูเห็นคือแบบหลุดไปทั้งขา ก็ถ้าบททำโทษนะฮะข้างหลังก็น่าจะเป็นอะไรที่มากกว่านี้อย่างเช่นแบบว่าให้เดินใส่กางเกงในไปห้างตัวเดียวอะไรเงี้ย
โอ้โห
หรือว่าเราจะซื้อกิโยตินมาแล้วก็ลองสับคอกัน
บ้าป่ะ
กูล้อเล่นนะฮะไม่เอาอะไรขนาดนั้นนะมาเจอคลิปต่อไปนะครับก็ถ้าใครมีคำแนะนำดีๆในการที่แบบอยากเห็นอะไรอยากดูเราเล่นอะไรก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะมีล่าสมบัติเป็นในพื้นที่ที่กว้างขึ้น เจอกันนะมาเจอคลิปต่อไปครับนะบ๊ายบาย